ตัวนี้เนื่องจากมัน ชำรุดนะครับ ก็ถอดออกตัวเก่า นี่ครับตัวเป็นโซ่ดึงนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นขาดึง นี่ครับเป็นชุดใหม่ที่แกะออกมาแล้ว ก็จะมีโซ่แล้วก็มีขาดึง แล้วก็มีตัวกดนะครับในชุดเดียวกัน นี่ครับการเปลี่ยนก็ถอดตัวเก่าออก แล้วก็เอาตัวใหม่ เสียบเข้าไปลักษณะนี้ แล้วก็จะมีตัวเกลียวล็อกด้านในนะครับ ตรงนี้ จากนั้นแล้วก็ ร้อยโซ่นะครับร้อยโซ่เกลียว ดึงฝาเปิดน้ำนะครับ ชักโครกตัวนี้เป็นกดด้านข้างนะครับ มันจะมีขาตรงและก็ขางอแบบนี้นะครับ ถ้าขาตรงมาใส่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเฉพาะรุ่นของมัน นี่ครับเปลี่ยนเสร็จแล้ว เนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ปกตินะครับ100 กว่าบาทครับตัวนี้